น้องพรทิพย์นะคะ กับพ่อควรนะคะ น้องพรทิพย์กับพ่อควรเด้อค่ะเด้อเพิ่นสิเล่นน้ำเด้อค่ะบัดเทนี้ มักแห้งค่ะบัดเทนี้โดนๆสิได้พ่อน้องน้ำเนาะค่ะอาบแต่น้ำสายยาง เด้อค่ะ เพิ่นสิเล่นน้ำกับพ่อควรเนาะค่ะ เอาพ่อควรสวัสดีครับหน่อยเร็ว พ่อควรสวัสดีครับแน่
ไป ไป
พ่อควรสวัสดีครับแน่ เอาพ่อควรสวัสดีครับแน่
สวัสดีครับ
พ่อควรสวัสดีครับแม่ๆทุกคนเลยเด้อค่ะเด้อ ล่างสร้างเนาะค่ะประวัติศาสตร์เด้อค่ะกำลังสิได้เล่นน้ำ
ไม่ได้ไม่ได้ ลง
ประวัติศาสตร์เด้อค่ะน้องพรทิพย์กำลังสิได้เล่นน้ำทั้งเทือเนาะค่ะปกติอาบน้ำสายยางค่ะ มื้อนี้มาอาบน้ำ ฝายบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเลยค่ะเพิ่นมักคักนี่ค่ะเล่นแล้วบ่อยากขึ้นเด้อค่ะเนี่ย น้องพรทิพย์ของเฮาเล่นแล้วเพิ่นบ่อยากขึ้นจากน้ำเด้อค่ะ เบิ่งค่ะ มักคักเลยค่ะเล่นน้ำ ถูกใจแห้งเนาะค่ะ ดนๆเพิ่นจังสิได้มาเล่นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ดนๆเพิ่นจังสิได้มาเล่นแบบนี้เนาะค่ะ พอเพิ่นพาเล่นน้ำเนาะค่ะมื้อนี้ ถือใจเพิ่นหลายเพิ่นได้เล่นเนาะค่ะพอเพิ่นคิดจังใดพาลูกสาวมาเล่นน้ำเนาะค่ะ คือจังใดเพิ่นพาลูกสาวเพิ่นมาเล่นน้ำบ่ฮู้คือกันเลยค่ะ พอควรพรทิพย์เพิ่นบ่ค่อยอยากจะลงน้ำเลยค่ะเพราะว่า เพิ่นเป็นโรคผิวหนังแม่ค่ะ เปื่อยเนาะค่ะถือน้ำบ่ค่อยได้เพิ่นเลยบ่ค่อยพาน้องมาเล่นน้ำปานใดเนาะค่ะ มือเพิ่นเปื่อยเท้าเพิ่นเปื่อยเนาะค่ะ ไปตัดหญ้ามากกับแพ้จังซี่เนาะค่ะเป็นขนเนาะค่ะ เมียนขี้ช้างก็บ่ได้ ถ้าเฮ็ดก็ต้องใส่ถุงมือเนาะค่ะเพราะว่า เพิ่นเป็นคนเป็นโรคผิวหนังไหมค่ะ เพิ่นแพ้เนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นก็ยากเนาะค่ะแม่ควรก็ต้องค้ำเพิ่นนำเนาะค่ะ ชีวิตเนาะค่ะ เฮาเคยเลี้ยงแล้วเฮาก็สู้ทนเลี้ยงน้องเนาะค่ะความผูกพันเนาะค่ะ มาแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะค่ะเป็นความฮักความผูกพันเนาะค่ะเพราะว่า ตระกูลของเฮาก็ มีสร้างมาตั้งแต่ ปู่แต่เป่าเนาะค่ะ มีมาแต่พ่อแต่แม่เนาะค่ะ คนของสร้างเพิ่นก็ยังบ่ทันเสียชีวิตเด้อค่ะอายุ100 กว่าปีแล้วค่ะหูกระหนวกตาเพิ่นก็บอดเนาะค่ะ คนเพิ่นไปของสร้างเพิ่นยังบ่ทันได้เสียชีวิตเนาะค่ะ เพิ่นยังแข็งแรงดีอยู่เด้อค่ะถูเฮียนถูซ่านกวดเฮียนได้อยู่ค่ะคนของสร้าง ติแต่เพิ่นหูหนวกเนาะค่ะตาเพิ่นก็บอดเนาะค่ะบ่เห็นหุ่งเนาะค่ะเพิ่นเฒ่าแล้วอายุ100 กว่าปีแล้วค่ะ ผู้เฒ่าเนาะค่ะ ถูเฮียนถูซ่านแล้วก็งมไปใส่อาศัยจำเนาะค่ะเบิ่งเด้อค่ะเพิ่นพาพอควรเพิ่นเล่นน้ำจ้าพอควรพาอันเพิ่นเล่นน้ำจัก พรทิพย์พาพอควรเล่นน้ำเนาะค่ะ <laughs> เบิ่งเด้อค่ะมุดดำมุดดำอยู่ค่ะ มุดดำมุดดำอยู่หั่นล่ะค่ะ โดนๆเทื่อเนาะค่ะเพิ่นถูกใจหลายเพิ่นมักเลยค่ะ มักแห้งเล่นน้ำ ยามฝนตกนี่บู๊ยเล่นจนเห็นแต่หน่วยตาเด้อแม่ๆเอ้ย เห็นแต่หน่วยตา เด้อค่ะ ถือใจห้องเด้อค่ะแม่ๆ ฝากกดติดตามน้องพรทิพย์ ของเฮาเด้อค่ะ น้องพรทิพย์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องเด้อค่ะเด้อฝากพ่อๆแม่ๆ ฝากพ่อๆแม่ๆเด้อค่ะ นั่นค่ะ หาวคักเด้อค่ะ หาวคักเด้อค่ะ นั่นค่ะ <laughs> โอ้เพิ่นพาเล่นน้ำถือใจคัก เล่นแล้วสิอยากขึ้นบ่น้อมื้อนี้น้อ เล่นแล้วสิอยากขึ้นบ่น้อมื้อนี้น้อ ว่า เล่นน้ำนี่เพิ่นเล่นแห้งเด้อค่ะวันที่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นี่เด้อค่ะเด้อขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ